มาจากนอร์เวย์เนาะ หาสาวติ๊กไว้ซื้อขนมให้ลูก แล้วก็ซื้อนมให้ลูกเด้อ ส่วนนี้อ้ายบ่ได้ซื้อมาให้พี่วี ให้น้องไปซื้อเอา
ไปซื้อเอา
ไปซื้อเอา อยากกินหยังหาซื้อเอา เพราะว่าบางทีก็ซื้อมาย้านน้องบ่มักแด่ ก็เลยให้น้องซื้อเอาซะ พี่วีว่านะ เอา
ขอบใจเด้อ
ขอบใจเด้อพี่วี
ขอบใจเด้อพี่วี
เนาะ ต้องขอขอบบุญขอบคุณพี่วีหลายเนาะ ที่ได้ช่วยมอบเงินสาวติ๊กจำนวนเงิน 500,000 กีบเนาะ เพราะว่าเป็นเงินเพิ่นฝากมา แล้วก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณ ขอเอื้อยนั้นจงอยู่ดีมีแฮงเนาะ ปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สมมุ่งมาดปรารถนาทุกประการเนาะ เพราะว่าพี่วีเพิ่นก็เป็นผู้อุปถัมภ์หลักสาวติ๊กเนาะ แล้วก็พี่น้องเผ่าตองเหลืองเนาะ โดยเฉพาะเพิ่นก็ได้ส่งผ่านบ่าวกีแก้วมาให้ บ่าวแก้วก็สุดที่ดีใจเลยเนาะ พี่วีก็เป็นเอื้อยฮักกันของบ่าวกีแก้วเนาะ เพิ่นก็เป็นคนไทยอยู่ทางนอร์เวย์ เพิ่นก็ได้ช่วยตลอดแหละ ทุกการเดินทางของบ่าวกีแก้วมาแต่เทื่อเพิ่นก็ได้ช่วยให้ แล้วก็เอาเงินมาให้สาวติ๊กเนาะ ไว้ซื้อขนมให้ลูกเด้อ
จื่อไว้
ซื้อขนม ซื้อหยัง อยากกินหยังก็ซื้อ
กินหยังก็ซื้อ
แม่น 200,000 ผู้ใด เนี่ย ถ้าไปถ้ามาแล้วเรื่องเงินเท่านี้ ก็ซื้อแล้ว อันนี้มันบาท 200,000 พู้นแหละ แต่ว่าอันนี้มันบาทแสนแล้วนี่นะ
อันอ้ายถามได้มันจุดเล็กน้อยนะ ก็จังซั่น ลักไปแล้วก็เฮาสอนก็บ่ได้ สอนนี่บ่ปากเลย
เมื่อกี้อ้ายไปถามปานนึงนะ ตอนมา บ่ปากบ่ติหยัง ไปถามคืนว่าเงินทอนมีบ่สิ จึงว่าเออ แล้วจึงเอาจกมาให้
นี่เห็นบ่
แสดงว่า
จอมนี่ก็อันดับหนึ่งเลย
จอมเนี่ยพาเขาเฮ็ดนะ แล้วแบ่งเงินกันได้ ย่งได้ อันนี้ย่งไว้ นี่ของจอมนี่นะ ย่งเอาไป <laughs> สิว่าเท่ามีคืนกำนึงเราสิเครียด เอาไปเท่า <laughs> เด็กน้อยเอาเงินมาส่งเจ้าคืนแล้ว
เห็นบ่ เราบ่เคยให้
นี่บาทแสนเนี่ย สบายดีท่านผู้ชมเนาะ คลิปนี้ก็สิเป็นคลิปที่จะมามอบเงินให้สาวติ๊กเนาะ เพราะว่าพี่วีเพิ่นได้ฝากเงินมาให้สาวติ๊ก เป็นจำนวนเงินอยู่ 500,000 กีบเนาะ หลายสมควรเลยทุกคนเนาะ ต้องขอขอบบุญขอบคุณพี่วีเนาะ ที่ว่าช่วยอุปถัมภ์สาวติ๊ก เพราะว่าได้เอาเงินให้ไว้ซื้อให้บุญรอดกินเนาะ ก็เอาไปนี่แหละ บ่าวแก้วก็ไปแตกมาละ
บุญนำมานี่
แม่นบ่ แม่นแหละเนาะ เออ เบิ่ง โอ้ย อาจจะย้ายรถก่อนซะนะ ย้ายรถก่อน <laughs> มาทุกคนบ้านเนี่ย มีเพิ่นฝากเงินมาให้สาวติ๊ก โอ้ จำนวนเงิน 500,000 กีบเนาะ ต้องขอขอบบุญขอบคุณพี่วีหลาย เอาเงินให้ก่อน นี่ น้องเฮา <coughs> มา อย่าบาแซ่มาไหน 1 2 3 4 5เนาะอันนี้พี่วีเพิ่นฝากมาจากนอร์เวย์เนาะหาสติ๊กไว้ซื้อขนมให้ลูกแล้วก็ซื้อนมให้ลูกเด้อส่วนนี้อ้ายบ่ได้ซื้อมาให้พี่วีให้น้องไปซื้อเอา
อืม ไปชื่อเอา
เพิ่ นไปซื้อเอาอยากกินหยังให้ซื้อเอาเพราะว่าบางทีก็ซื้อมาจากน้องบ่มักแด้ก็เลยให้น้องซื้อเอาซะพี่วีว่านะเอา
ขอบใจเด้อ
ขอบใจเด้อพี่วี
ขอบใจเด้อผู้วี
เอา ต้องขอขอบคุญขอบคุณพี่วีหลายเนาะที่ได้ช่วย อันน่ะมอบเงินสติ๊กจำนวนเงิน500,000 กีบเนาะเพราะว่าเป็นเงิน เพิ่นฝากมาแล้วก็ ต้องขอขอบคุญขอบคุณ เขาเอ่ยนั้นจงอยู่ดีมีแฮงเนาะปรารถนาสิ่งใดก็ให้ได้สมมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการเนาะ เพราะว่าพี่วีเพิ่นก็เป็นผู้อุปถัมภ์หลักสติ๊กเนาะแล้วก็ พี่น้องเผ่าตองเหลืองเนาะโดยเฉพาะมันก็ได้ส่งผ่านบ่าวกี่แก้วมาให้ บ่าวแก้วก็สุดที่ดีใจเลยเนาะพี่วีก็เป็น เลยฮักกันของบ่าวกี่แก้วเนาะเพิ่นก็เป็นคนไทยอยู่ทางนอร์เวย์ เพิ่นก็ได้ช่วยตลอดแหละทุกการเดินทางของบ่าวกี่แก้วมาแต่เทื่อเพิ่นก็ได้ช่วย ให้แล้วก็เอาเงินมาให้สติ๊กเนาะ
อืม
ไว้ซื้อขนมให้ลูกเด้อ
จื้อไว้
ซื้อขนมซื้อยังอยากกินหยังก็ซื้อ
ไว้ซื้อขนมขนม กินหยังก็ซื้อ
แล้วแต่ประหยัดซื้อเด้บ่ต้อง เฮ็ดนั่นหลายแล้วก็
ประหยัดเด้
ประหยัดบ่ต้องซื้อหลายซื้อหลายมันเปลือง
ที่แรกน่ะมันเปลือง
เครื่องลิ้นเครื่องหยังก็รักษาดีๆเด้อ
อืม
บ่ให้เฮ็ดเพเฮ็ดหยังพี่วีว่านะ ต้องได้รักษาซื้อเครื่องหยังมาให้เครื่องนุ่งเครื่องถือคือกันซักให้ลูกให้เต้า เนี่ยกระเป๋านี่ก็แม่นเนี่ยเอามาเบิ่งนี่ นี่ก็เป็นพี่โอ้โทรศัพท์นี่ก็พี่วีซื้อให้ได้นี่นะ โอ้คุมดนเนาะนี่เนาะมันดีโอ้รุ่นดีเด้
คุณดน
นี่ก็เป็น ทางพี่วีเพิ่นซื้อให้เนี่ย อาซาไว้ซาซักกะซาเอา เก็บไว้ดีๆเพิ่นเนี่ยได้เงินซื้อบัตรแด้
ชื่อบัตรแด้
ซื้อของกินเนี่ยเด้อ
อืม
กินปลาดุกอยากกินปลาดุกก็ซื้อมากิน
ปลาดุกก็ซื้อมากิน
ซื้อขนมบุญหลอดแด้ ซื้อมาแล้วก็ประหยัดกินเอากิน
ประหยัดแด้ชื่อแด้ประหยัดแด้
คันซื้อแล้ว
เปลือง
เปลืองบ่มีอันซื้อตื้มได้หมดแล้ว <laughs> หมดบ่มีอันซื้อได้
หมดบ่มีอันซื้อ
เนาะถือว่าก็ดีใจแล้วเนาะทุกคน ต้องขอขอบคุณขอบพี่ขอบคุณขอบคุณพี่วีอีกครั้งเนาะถือว่าได้ซอยสติ๊ก หลังจากที่ว่าได้มอบมาฮอดมาถึงแล้วโอ้อันนี้ก็ มืดบาลาแบตนะ
ไปสาก
เปอร์เซ็นต์มันจะใช่นะบ่เปอร์เซ็นต์เนาะ จะย่างอยู่เนี่ยเก็บไว้ดีๆนะอันนี้ก็พี่วีเพิ่นก็ซื้อมาเด้ รักษาดีๆแล้วแท้ก็บ่เซ็ตแด้ผ้าเซ็ตบัด <laughs> บ่งามเนาะ
งามลูกไปลิ้นเนี่ย
บ่ต้องให้ลูกลิ้นเด้อ
อืม
เด็กน้อยบ่ต้องลิ้นแนวนี้โทรศัพท์ก็บ่ต้องให้ลูกลิ้นเด้อ คันลิ้นแล้วมันจับไปจุ่มน้ำคืออัน เขาบุญนั่นน่ะเนาะไอ้ยง
อีลี่อืม
ของเดียวอีลีนก็เพแล้วเด้ ยังของอ้ายอันนี้เนี่ยอันนี้น้อยนึงนี่นะติกอันใหญ่ของอ้าย
เนาะอันใหญ่
<laughs> ไอ้บุญรอดไปรอดใช่ได้ไอ้บุญรอดเนี่ย โอ้มา ดีฟอเถอะเอาเงินมาจับเป็นเรือไทยหุบส่งให้ พี่วีก่อน ส่งทาง Facebook ให้เพิ่นก่อน จับขึ้นเฮ็ดแบบสิจับดิ เออ จับขึ้นเออยิ้มได้ ยิ้มได้ป่ะ ข้างหลังเราบ่ยิ้ม <laughs> เอานบเด้เอานบป่ะเนี่ยจับแล้วนบพบนบเออ เออ
ใจเด้อ
เออโอเค ส่งให้พี่วีเนาะ ถือว่าหาสติว่าสิอยู่ซื้อกินเนาะผู้อื่นก็ได้เครื่อง อยู่คือกินแบ่งไปให้เนาะพี่วีเพิ่นก็ได้แบ่งหมดทุกคนแหละเนาะแต่ละคนก็ได้หมดนำกันหมดผู้สุคน แต่ว่าสติก็ได้พิเศษได้นิดนึงเนาะ รอดถ้าเป็นรอดอยู่พุ่นให้บุญรอดเนาะ
บุญรอดไปแล้ว
เอามื้อนั้นได้ข้อเงินพระเกาะ น้องข้อเงินพระไปซื้อบัตรนะ ข้อเงินไอ้
อืม
ไร
เขาอายเลยเหรอไปชื่อ
เราให้หน่อย
เออเอาเหอะ
เท่าไหร่
10,000
10,000 เนี่ยใจร้ายบ่มีเงินคนนั้นก็เก็บไว้ดีๆนะให้ลูกได้
ยันเล็กน้อยกินหมดนะ
<laughs> ให้เขากินฮะแต่ว่าน้อยเดียวเอาเขารอดกินไล่เอา เขากิน
คือคุณดมนี่จงไว้แล้วครับบ่อยู่ไปซักเครื่องแล้วเด็กน้อยกินหมด
เขากินไล่ผลนอก
อืม
กินบ่ประหยัดกินด้วยกินไล่กับหมดไว้โอ้กินกับบ่ไปซื้อให้รอดกินแล้ว ซื้อนมให้ลูกกินเด้อ
อืม
นมป้องนะซื้อเทละป้องก็ได้ ลูกมันน้องย่างไปซื้อนะ
ขนมปัง
ต้องย่างไปทางใดสุดไล่นะ
เนี่ย
ข้ามน้ำไปนะ
อืมคำนั้นมน
เออ
อันไปนี่อย่างตีนี่มันไกล
เออ อยู่นี่มอเนี่ย
อยู่นี่หมอ
เอาไปทางใด ผ่านป่านี่ไป
อืมไปทางรถไปทางรถออกไปพุ่น
อ๋อ ไปหอดบอนซื้อเลยเด้เนาะเนาะหม้อดีเนาะ
อืม
น้องอยากไปซื้อยังไง วันนี้น้องอยากไปซื้อยัง
มันนี่บ่ชื่อเหืออาย
วันนี้ไปซื้อแล้ว นี่ไข่ไอ้ก็ซื้อมาให้แล้วเด้ กินไข่ให้เอาต้มไข่บุญรอดกินเด้อ ปอนบุญรอดเด้อ เออ เบิ่ง เลาะให้บุญรอดกันปะเนี่ย โอ้โห เพิ่นอยู่นำ <laughs> ไปเท้าแพทย์ที่ เอาบุญนำ
โดย
เราโดนน้องหันใส่ได้แล้ว
อันนั้น อันไอเตียงคำเพิ่นข้อแล้วก็มอบให้ไอเตียงคำ
เอออันเราซ้ายเป็นของน้องเนี่ย
นั่นน่ะ
เออ
เพิ่นว่าข้อเอาไปใส่เพิ่นก็เพิ่นก็ไปฝึกบิน
เออเออเออดีแล้ว ต่างดีไทย โดเฮ็ดยังไงกินน้ำ <laughs> โอ้มาเล่นน้ำไปเท้าแผดทีเนาะ ถ้ามีกระไฟท้องงามเขากินยาวิตามินเอาเด้บางกีนะ เฮ็ดจะได้ เล่นน้ำเท้าหนึ่ง เล่นน้ำเท้าหนึ่ง ฮะ เออมาเล่นน้ำแมว เนาะไอ้หลอดนี่หักสร้างเลาะลิ้นไปเลาะลิ้นมาอยู่ดอกลิ้นหักลิ้นอยู่ในบ้านนี่ดอก เอา เอาสร้างโลงดีดักก่อนนะ ส่งเท้าส่งนั้นกับลิ้นนำกันอยู่นี่เลย โอ้ไก่ตัวใหญ่แล้วเนาะไก่เนาะน้อยหลอดเนาะไก่ใหญ่แล้วเนาะ คุณน่ะปากกระไล่ตัว ต้องสิกิน 2 4 8 10ได้กินยาบนนี้ก็ดีเลยไปถ้ามีเป็นไข้นิดนึงเนาะ กินยาบนนี้ก็ดีแล้วได้กินเอาเดี๋ยวไอ้น้ำให้กินเมื่อกี้นี่เนี่ย จากนั้นก็ดีละ บุดนดอก อืม อืม บ่มีน้ำ เนาะหลอดเนาะ เอามาขึ้นที่แม่มาขึ้นทางนี้ที่แม่ ขึ้นทางนี้พี่น่ะ กันยากพี่โอ ຕົວເອງໄປຍ່າງທາງນັ້ນຊິໄດ້ ຂຶ້ນໄປຫາເຈົ້ານີ້ໄປເທົ່າແພດ ໄອ້ຫຼອດຈະຂຶ້ນໄປຫຼິ້ນນຳເຈົ້າພຸ້ນນະ. ເອົາ ໄປ ໄປ ລຸງຈະເອົາຂຶ້ນໃຫ້. ນ່າ ເຈົ້າອີລົງມາບໍ່ນີ້? ລົງມາຍັງ? ບໍ່ຂຶ້ນໄປ ຄັນອີຂຶ້ນນະ. ໂອ້ຍ ດຽວຂຶ້ນດຽວລົງ. โอ้ย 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 เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลง <laughs> ໄລ່ໄກ່ ຫຼິ້ນໄກ່.
ໄປ.
ບໍ່ໄປໄດ໋ ເຂົາຕີໄດ໋ ນີ້ນະ ໄອ້ຫຼອດ ເຂົາຕີໃຫ້ແອະໆໄດ໋. ເອີ ມັນກໍເລາະຢາມໃຫ້ນັ້ນໃຫ້ນີ້ເນາະ ບຸນຫຼອດນີ້ເນາະ ເລາະຢາມເອື້ອຍຕິກເດ້ນີ້ ນີ້. ໄກ່ ວັນນີ້ ໂອ້ ເດັກນ້ອຍໄປຊິໄດ້ໝົດແລ້ວ ບໍ່ເຮັດຈັກຄົນແລ້ວ. ໂອ້ ຄືຊິແມ່ນອັນນ່າ ຕັດນີ້ຕຽມຍ້າຍເສົາແລ້ວໄດ໋ນີ້ນະ ເພິ່ນນຳຕັດແລ້ວ ຕຽມຊິຍົກ ອາດຈະຍົກລົงໄປລຸ່ມພຸ້ນບໍເນາະ. ຍ້າຍໂຄງສ້າງຕົວນີ້ໄປໄວ້ລຸ່ມ. ຖ້າຄົນມາຫຼາຍກ່ອນນະ ເນີ້ຍ ເຮົາຕັດມາແລ້ວເດ້ ຕັດຕີນເສົາແລ້ວ ຍົກໄວ້ບ່ອນໃໝ່. ບ່ອນນີ້ບໍ່ເໝາະສົມ ເພາະວ່າຢູ່ເທິງບ້ານ. <laughs> ອ້າຍບຸນຫຼອດກໍຍ່າງມາຕົງນີ້ ມານຳລຸງນີ້. ຍ່າງຫຼິ້ນເພີນເນີ້ຍ ຕາມພາສາເນາະ ອ້າຍຫຼອດເນາະ ຕາມພາສາລາວ. ຍ່າງເຮມາ ແດດຮ້ອນ ມາ ເຂົ້າມາເຮ ມາເຮ ຍ່າງເຮ ແດດຮ້ອນ ໄປ ໜ້າມາດຍ່າງທຳມະດາອີກ. ໂອ້ ບໍ່ເຮ ລົງມາຫ້ວຍຕ່ຳຫັ້ນ ເກີບໃນບຸລຶງໃສ່ເດ້ ແຕ່ລະຄົນເດັກນ້ອຍ. ຍ່າງມາເຮ ຍ່າງລົງລຸ່ມພີ້ ໄປ.
ย่างไว้ย่างเหี่ไว้ นะลูกจุ่มแค่เอามา จับแค่เอามานี่สุลม ย่างไปนี้ย่างไปนี้ ย่างไปปะเนี่ย แขนแด โอ้ถ้ามีเปท่งคักแท้นี่นะ ไม่อยากเก่าอยู่นี่นะ ไปท่งคักแท้ ป้าพระอายนั้นมาพุ่นแล้ว เด็กๆมาพุ่นแล้วไปห้าพุ่นนะห้าเอื้อยพุ่นนะไป มันเข้าดันตี เข้าไปสนามมาแล้วตี เข้าไปซีสนามมาแล้วตีบลอด อ้าวขึ้นมาห้ากันแล้ว โอ้ โอ้ เจียกันเลยทางเต้าน้อยได้ทางรอดได้ เจียไปเท่ามีเลย เอาอยู่ในนั้นเอาวางลงวางลง
ไป
ไปใส่
ไปกินมักตะเวน
เอามักตะเวนมาแต่ใส่
ไปคิดที่สร้างมักตะเวน นี่สร้างหรือมักตะเวน
มักตะเวนมายังมาแต่ใส่ ไปย่างมาพี่เข้าพี่ไปนี่นะเขาจะไปนะ
ไปเบิ่งดูมักตะเวน มักตะเวน
จะไปเอามาแต่ใส่พากันไปน้ำมาแล้วตี
ใช่แต่ว่าแต่ละแรงจนแรงแต่ละมือนะ
นี่นำเนาะใครได้เดี๋ยวนี้มันยามน้ำแห้งเลยเนาะ
แม่นเลย
แกนตะเวน ไปซื้อมาแล้ว เอาเงินซื้อไปซื้อ
เอ้าเขาไปซื้อสิ
นี่นะแกนตะเวนนี่นะเอามาแต่ใส่
ซื้อใช่ลูกเต่า
ฮะ
ลูกไปซื้อใส่
เอาไปซื้อดิ
เขาไปซื้อ อยู่บ้านพุ่นหนึ่ง ป้าย่างไปบ้าน <laughs> เขาเงินซื้อไปซื้อ
เจ้า
เอามาไม่รักเงินไปเท่ามีเงินว่ะ มีจมอยู่กี่
เนอะ
เอาเขาเราไปบ้านหนึ่งวะเนี่ย
โอ้ใช่แม่นแล้วบ่เลือแล้วเห็นบ่เราเอาท่งมาพายเดี๋ยวปกติเราบ่พายท่งเด้
เอาเงินเราเรื่องปากไล่เลยไล่แซ่เลย
บ่ลูกบ่ต้องไปลักของแม่ตู้เด้อบ่ดีเด้ก็อื่นคนบ่ดีก็ลูก บ่ต้องเฮ็ดนั่นอยากกินแล้วบอกอีพ่อพาขี่รถยาวออกไปซื้อ
คือสิแม่นแต่วันนี้ถ้ามีจมสิแม่นวันนี้อันจอบมาเอาเงิน <laughs> แล้วเราก็สิจื้อใบไว้ ไปหานำมาเลยเนยยง หานำอยู่ไสมา
ให้นำนะ
เออ
ให้นำ
ฮะ หานำอยู่น้ำยามพุ่นนะ ปอ
ดูฮีบ่มีนำ
บุบี้นำเออไปหานำอยู่พุ่นมา
อันนี้มักย่างหน่อย
มักตะเวนตะเวน
ปอพากันไปซื้อแก้ตะเวนมา เจ้าไปซื้อนี่ซื้ออยู่ใส่ เดินบ้านพุ่นนะ
อือ
ปอนี่พากันย่างไปบ้านบ่เห็นบ่จานรถนี่
คำทาง
ข้ามทางเอา ระวังคาคอเด้อไอ้หลอดเด้อกินเด้อ อย่าไปได้ตก
โอ้อะลูกอันนี้บ่เฮ็ดเลยลูกมาทงไว้เฮ็ดเฮ็ด
กินแค่เตอ ลูกขันกินแกะให้ลูกได้เออส่วนให้ลูกแกะเอง ที่คาคอ
มาแม่จะแกะฮะ
แกะลูกได้เอาคันแกะเองแล้วคาคอได้ไอ้หลอด
อันนี้คือแม่เนาะเอา
เอา
แค่ได้ไปสิเก็ตตะเวนมาเบิ้งแซ่บบ่ รอกินฮะ ทีนี้เรามันเก็บใช้กระตาไปเด้อ
อืม
อิมซามันเปื้อนบร้อนกวด
ว่า
นะดีใจ
เย่หนอชุพูข้าวหนอหนอ
อันไหน มันยัง
น่าชุพูล้างคันข้าว
โอ้ยเขาเห็ดตัว
ค่อยตัว
ขันรางข้าวมันก็ ข้าวหมดเนี่ยไอ้กับข้าวเนี่ยขันรางข้าวแทนนะ <laughs> ตอนนั้นก็ทั้งแกะเนี่ย เดี๋ยวตอนหน่อย ตอนนั้นก็แกะเป็น แซ่บอยู่เนาะจอมเนาะจอมก็สร้างซื้อมากินเด้ จอมเลยเอาเงินไปเท่ามีตีเอาหนึ่ง ข้อเด้อคันเอาเด้อปะนาเด้อ ปะนาข้อเด้อมาเล่าเอาเด้อ ไปเอาของเล่าลาเด้ ข้อแด้สิเด้อ
ต้องเปลือกนะลูกอ่ะ
ได้เงินน่ะ บ่ต้องลักลักก็บ่ดี
ตั้งเปลือกลูกข้างคออ่ะ
เป็นคนบ่ดีคันลักเอานะ คันจะได้ละข้อเอาเด้อ บานานะ เอาเบาซียัง เจ้าเอาเบาซียัง
เธอเอาชิ้นอย่างเนาะ
เอาเบายัง
เงินแสน40
10,000
10,000อ่ะ10,000ที่ทงเยอะอันนี้สองคง
ท่ง 5,000 ตี ท่งเท่าไหร่นี่นะ เข้ามาท่งเท่าไหร่ เขาบอกบ่จอมหูบอกกระท่องเขาได้นะ
ห้อง5,000
เดี๋ยวเราจะเอาไป10,000เดี๋ยวส่งทง
ทำได้ได้
เรามีเงินทอนบ่มีบ่
มีมันมีลายอยู่
ใส่เงินทอนจะใส่
เงินเรือ
อยู่ใส่เงินน่ะ ไว้ทง
ยง
ทำยง ใส่ยงเงินทอนน่ะ เอาเบิดบ่10,000ติซะน่ะ เอาบ่แสนติ
อันหนึ่งอันนี้อันหนึ่งอันนี้สองอันอันนั้นอันหนึ่ง
ใกล้ๆแล้ว10,000เนาะ เอาบ่แสนไปตี นี่มันเอาบ่แสนเนี่ยเงินทอนเรือท่านนี่ เอาไปหาไปเท่าคืนเด้อ เงินเอาไปครับ
ยงฮะ
ยกไปหาไปเท่ามีขึ้นเด้อเงินน่ะเด้อ เอาไปหาเราไปเดี๋ยวนี้นะใช่อยู่ใช่ เห็นไหม อยู่ทุ่งไหนหาเราขึ้นไป
เอาเงินขึ้นเอาขึ้นนำเม็ดเท่ามีไป
ไป
เท่ามี
เอาส่งขึ้น
ส่งขึ้นเราไป
ไอ้ก็เตะฮะนะเมียนทำไมเขามีมาก่อน
ไว้
เอาหาเราซะบ่ต้องใส่อยู่ใส่อยู่นี่หนึ่ง
บ่ อยู่กระเป
นี่นะ นี่นะเดี๋ยวทอดเท่านี้เนี่ย อันยังน้อยเถอะ ใบ50ตีซะนะ
นี่ เงินเรื่องคนเอาห้า
เอามา ไป เอาไปให้ไปเท่ามีคืนโอ้ เอาลูกเอาไปใบหนึ่งเอาซะนะ ใบหนึ่ง กับไอ้เยอะเอาใบนี้ให้เท่ามีเอาเนี่ย นี่เขานี่เด้อ ฟ้าบ่แซ่นเนี่ยซ่องใบบ่ได้ยังส่งเนี่ย เอาไปเท่ามีคืนก่อนเนาะบัดนี้บ่ต้องเอาของเราเด้อ อาจจะได้ละข้อเด้อเราเขาสิเอาให้เด้อ สั่นกับข้อนำไอติ๊กนี่เด้อ อยากกินย่างแล้วเขาไปซื้อกระไดกับติ๊กบ่ยักไปนะ โอ้เอาไปส่งคืนไปเท่ามีก่อน <laughs> โอ้ โอ้บุญนำ คือสิแม่นส่งแสนผู้ใด เนี่ยถ้าไปถ้ามาแล้วเรื่องเงินเท่านี้
อ๋อ
ก็ซื้อแล้วนี่มันบาท200,000ผู้ใดแต่ว่าอันนี้มันบาทแสนเด้อนี่นะ
อันไอ้ทำได้มันจุดเล็กน้อยนะ จะจังซั่น ลักไปแล้วก็เฮาซ่อนก็บ่ได้ซ่อนในบ่ปากเลย
ปีกี้ไอ้ไปถามปานนึงนะตอนมาปุ๊ป้าปกติยังไปถามขึ้นมาเงินทอนอยู่ว่าสิ จึงว่าแล้วจึงเอาจกมาให้
นี่เห็นบ่
จะได้
จอมนี่ก็อันดับหนึ่งเลย
มึงจอมเนี่ยพาไปเฮ็ดนะ แล้วแบ่งเงินกันได้ยงเด้ออันนี้ยงไว้นี่ของจอบนี่นะ จงเอาไป <laughs> สิเท่ามีคืนกำนึงเราสิเครียดเอาไปเท่า <laughs> เด็กน้อยเอาเงินมาส่งเจ้าคืนแล้ว
เราบ่เคย
นี่บางแสนเนี่ย บางสาว เอาสะท้องไว้ดีๆเด้อเนี่ยเด้อ เด็กน้อยสิเอาคัดเอาเรากันเข้าข้อแล้วให้เข้าแด้เด้อ คันเด็กน้อยข้อก็ให้เข้าแด้ สะท้องไว้
ชื่อเงินของเราได้เนาะ
อ่ะชื่อโอ้นับเงินเราว่าตั้งแต่บุญกล่องเขาพุ่นเด้ ເອົາ ມີເງິນເປັນຮອດ 6-7 ແສນພຸ້ນນະ. ອ້າຍເບິ່ງມີເงิນຫຼາຍໃດ ຂະໜາດເດັກນ້ອຍເອົາໄປສອງໃບນີ້ ເຂົາທອນມາຫາຊື້ນະ ບໍ່ຮູ້ກຳສຸດອກນະ. ເຂົາບໍ່ທອນໃຫ້ແລ້ວເລີຍ.
ດີບໍ່ດີນີ້ເຂົາ ເນາະ ເຂົາໄປໄລ່ຮູ້ຈັກເລີຍເນາະ.
ບໍ່ ສອງໃບ.
ໂອ້ຍ ເນາະ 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 ເນາະ.
ເປີເຊັນ <laughs> ໂອ້ຍ ແມ່ເຖົ້າມີດີໃຈແລ້ວ ເມື່ອກີ້ລະໜ້າ <laughs> ສຸດສັ່ນ ໂອ້ ໄດ້ເງິນຄືນແລ້ວ. ເຫັນບໍ່ ໄດ້ຄືນແລ້ວເດ້. ຄັນປານນີ້ບໍ່ຕ້ອງໃຫ້ຫຼານລັກເດີ ຄັນຢາກໄດ້ແລ້ວ ຈອມຄືກັນເດີ ຈອມເດີ ແລ້ວຂໍແມ່ເຖົ້າເອົາເດີ ແມ່ເຖົ້າມີເອົາໃຫ້ເດີ ບໍ່ຕ້ອງມາເອົາຂອງລາວເດີ.
ບໍ່ມີນະ.
ບັດນີ້ຄັນຈະໄດ້ລະຂໍເອົາເດີ ບັດນີ້ເດີ ບໍ່ເຮັດເດີ ນັ້ນໆ ບໍ່ດີກໍໄປລັກເອົາເງິນພໍ່ເຖົ້າພໍ່ໂທນະ. ເພິ່ນເງິນໃຜກະຢ່າ ເງິນຫຍັງກະຢ່າ ບໍ່ຕ້ອງລັກເອົາ ຂໍເອົາບັດນີ້ນະເດີ ຂໍແດ່ຊິເດີ ຂໍແມ່ເຖົ້າເນຍ ແມ່ເຖົ້າມີກະໃຫ້ຫຼານແດ່ເດີ ຈັກ 5,000 10,000 ເດີ ຄັນນັ້ນກະໃຫ້ຫຼານຂໍນະ ຈົ່ງໄວ້ຫຼາຍກະບໍ່ດີເດ້ <laughs> ໃຫ້ຫຼານຊື້ກິນເດ້. ໂອ້ ນັ້ນເນາະ
ຫຼອດມານີ້
ໄດ້ຄືນແລ້ວແຫຼະ ນີ້ດີໃຈແລ້ວຕິບັດນີ້.
ບໍ່ເຮັດດອກ.
ບໍ່ຕ້ອງເຮັດບັດນີ້.
ກໍກ້ອງເອີຍ ງງເຮືອ.
ເອົາມາ ຂ້າງຄໍ.
ບັດນີ້ເຂົາຢາກໄດ້ລະຂໍເດີ ຈອມເດີ ບໍ່ຕ້ອງລັກເອົາໄດ໋ ມັນບໍ່ດີອັນນັ້ນນະ. ເອົາໄວ້ ມັນຍັງໄປເທົ່າມີສະທ້ອງໄວ້. ເອົາ ຫຼາຍກວ່າເກົ່າເນາະ ບັກຫຼາຍໃບ. <laughs> ເອົາໄວ້ບັດນີ້.
ໂຍ ຄຸຍລະມາເທເຮັດນີ້
ທີ່ມາຕະເວນນີ້.
ໂອ້ ເອົາໄວ້ຊະ. ຕິກຮັກສາໃຫ້ດີເດີຕິກເດີ ໃຫ້ເດັກນ້ອຍລັກເອົາເດີ ບອກເຂົາໄດ້ ບໍ່ໃຫ້ລັກເອົາໄດ້.
ເຊື່ອເອົາໄວ້.
ສຸມາລະ ສຸລັກເອົາຂອງເອື້ອຍເດີ ເງິນຄືກັນເດີ ໄດ້ເງິນບໍ່ຍົງ ຈອມເດີ. ບໍ່ໄດ້ແລ້ວ ເອົາຂອງກັນອັນນັ້ນໄປ <laughs> ດຽວຕິກຫາຍເດ້ ຄັນເອົາໄປປະນາເນຍ ບໍ່ເຮັດເດີ. ອໍ ຄົນເນາະ ໂອ້ຍ ໄດ້ບອກໄດ້ສອນວ່າຊັ້ນແຫຼະ ເດັກນ້ອຍເນາະ ບອກຍາກໄດ້ແລ້ວແຫຼະ ກະຢ່າມັນ ຄ່ອຍໆອົບຮົມສັ່ງສອນໄປທີລະໜ້ອຍເອົາ. ອ່ະ ເນາະ ທຸກຄົນ ຄລິບນີ້ກໍຊິຂໍລາໄປພຽງເທົ່ານັ້ນແລ້ວເນາະ ແລ້ວເຮົາຄ່ອຍພົບກັນໃໝ່ໃນຄລິບຕໍ່ໄປ. ສະບາຍດີ.